โรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ สอง ตำบลไพล อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อัตลักษณ์โรงเรียน จิตแจ่มใส ใจอาสา เอกลักษณ์ ทักษะกีฬาเป็นเลิศ เปิดโอกาสทางการศึกษา นำการบริหารโดย นายนิติศาสตร์เจริญนวกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี นายอานันทชัย มานะดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี โรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ สอง และหมู่ที่ แปด ตำบลไพล อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี มีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรสนับสนุน จำนวน ยี่สิบห้า คน แบ่งการบริหารเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ งานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี ได้ดำเนินการวางแผนการจัดการศึกษา ตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา และแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี จัดซื้อหนังสือเรียนตามระเบียบและทันต่อการใช้งาน ปรับปรุงห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงห้องน้ำตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ปรับปรุงพื้นที่สำหรับเข้าแถวในร่ม ทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ประชุมผู้ปกครองและจ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายการพัฒนานักเรียนในปีการศึกษาปัจจุบัน ประชุมครูเพื่อซักซ้อมความเข้าใจในการดำเนินนโยบายให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทางด้านวิชาการและด้านอื่นๆ จัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้สำหรับรองรับนักเรียนที่เพิ่มจำนวนขึ้น โรงเรียนบ้านอ้อประชาสามัคคี ขอขอบคุณค่ะ